สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phuritthaya Khundaeng รหัสนักศึกษา 6510110365 Section 3 วันนี้จะมาทำการจำลองการทำงานของวงจรในรูปที่ 19 โดยใช้ออสซิลโลสโคปเสมือนหรือว่า Virtual Oscilloscope โดยอย่างแรกนะคะ จะต้องทำการต่อวงจรให้เหมือนกับวงจรในรูปที่ 19 กำหนดค่าพารามิเตอร์สำหรับแหล่งจ่าย Vin ให้เป็น Sine Wave Amplitude 10 โวลต์ Frequency 10 กิโลเฮิรตซ์ ค่าความต้านทาน 1 กิโลโอห์ม แล้วก็ค่าตัวเก็บประจุ 1 ไมโครฟารัดค่ะ นำออสซิลโลสโคปมาต่อเพื่อวัดรูปคลื่นสัญญาณ AC input แล้วก็วัดรูปคลื่นสัญญาณตกคร่อมตัวเก็บประจุ เราสามารถอ่านค่าจากออสซิลโลสโคปได้โดยการกด T&M ตรงแถบ menu bar ตรงนี้ เลือกออสซิลโลสโคปค่ะ จะปรากฏหน้าต่างนี้ออกมา เมื่อกด Run นะคะ ก็จะปรากฏรูปคลื่นสัญญาณของ AC input แล้วก็ VC ค่ะ ออสซิลโลสโคปเสมือนนี้สามารถดู Channel ได้ทั้งหมด 4 Channel แต่ว่าเราจะดูตรง AC input ค่ะ กด Set Auto นะคะ เพื่อจะสามารถวัดรูปคลื่นสัญญาณได้ง่าย ค่า time per division ตรงนี้นะคะ 200 microsec หมายถึง 1 ช่องในแนวนอนนะคะ จะมีค่า 200 microsec ค่ะ เป็นค่าที่สามารถบอกคาบของ AC input ได้ แต่ว่ามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นในการดูค่าคาบของ AC input นะคะ ก็คือดูค่าจากเคอร์เซอร์ค่ะ กดให้เคอร์เซอร์ A on บนหน้าจอนะคะ ลากเคอร์เซอร์ให้ไปอยู่ตรงสันคลื่น แล้วก็ลากเคอร์เซอร์ B นะคะ ให้ไปสันคลื่นของอีกคลื่นหนึ่งค่ะ หรือว่าลากไปตรงจุดเริ่มต้นของอีกคลื่นหนึ่งก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเคอร์เซอร์ A ก็ต้องลากไปจุดเริ่มต้นด้วยเหมือนกัน ค่า dx ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าคาบของสัญญาณ AC input ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เคอร์เซอร์ยังสามารถวัดค่าของแรงดันได้ โดยการลากเคอร์เซอร์ A นะคะ ไปยังจุดสูงสุดของคลื่นแล้วก็ลากเคอร์เซอร์ B ไปยังจุดต่ำสุดของคลื่นค่ะ ค่า dy ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าแรงดันโวลต์ peak to peak ค่ะ เราสามารถอ่านค่าแรงดันได้จากเคอร์เซอร์แล้วก็วัดได้จากกราฟ โดยดูจากโวลต์ per division ตรงนี้ โวลต์ per division ตรงนี้ 5 โวลต์หมายถึง 1 ช่องในแนวตั้งนะคะ จะมีค่า 5 โวลต์ ถ้าดูจากคลื่นของ AC input นี้ ความสูงของคลื่นมีค่า 4 ช่อง แสดงว่า 4 คูณ 5 ก็จะเท่ากับ 20 โวลต์ peak to peak แต่ว่าเราดูค่าจากเคอร์เซอร์ตรงนี้ก็จะละเอียดกว่าค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ